เอาละครับในวิดีโอชุดนี้นะครับ เรามาพูดถึงในเรื่องของการ migration แล้วก็การทำ Virtual Host กันบ้างนะครับ ผมก็จะพาทำการ migration ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง การ migration เนี่ยก็คือเป็นการที่เราจะสร้างไฟล์ ที่ทำงานกับฐานข้อมูลนะครับ ซึ่ง ในที่นี้ผมอาจจะยังไม่ได้พาทำการสร้างไฟล์ลงหรือลงลึกอะไรมากมายนะครับ ผมจะพาทำการเรียกใช้ migration นะครับ แล้วก็ไปดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ทำในเรื่องของ virtual host กันนะครับ โอเค นะครับไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ในฐานข้อมูลของเรานะครับ ไม่มีตารางใด ๆ เลยนะครับ ใน ฐานข้อมูล Yii two Ecommerce เนี่ย Paypal เนี่ยนะครับ ไม่มีตารางอะไรเลยนะครับ ทีนี้ผมจะทำการเรียก คำสั่ง migration นะครับ เพื่อสร้างตารางในฐานข้อมูลนะครับ โอเค นะครับ ไปดูหน้าตากันว่ามันทำงานยังไงนะครับ ก็เข้า command นะครับ ไปที่ root ของโปรเจกต์เรานะครับ แล้วก็เรียก yii วรรค migrate นะครับ แล้วก็ enter นะ จะเห็นว่าโปรแกรม Yii เนี่ย มันก็จะไปเรียกเอา migration tool นะครับ ซึ่ง ใน migration tool เนี่ย มันจะมีไฟล์ที่ Yii Framework ทำไว้ให้แล้ว ไว้ให้เราแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของไฟล์ ml แล้วก็ m แล้วก็ตามด้วยตัวตัวเลขนะฮะ แล้วก็ตามด้วย ชื่อของ migrate migration ไฟล์นี้ก็คือ init นะครับ แล้วมันก็จะถามว่าจะทำการ migration ไปยัง ฐานข้อมูลไหมนะครับ เราก็ตอบ yes นะครับ ซึ่งไฟล์นี้อยู่ที่ไหนนะครับ มันก็จะทำการ สร้างตาราง user ให้เรานะครับ แล้วก็บอกว่า migration successfully นะครับ ตารางไฟล์ migration นี้มันจะอยู่ใน common นะ common common อยู่ในใน console นะฮะ อยู่ใน console แล้วก็ migration นะครับ ก็จะเห็นไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์ สำหรับ init เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นคลาสนี้นะครับ ซึ่งจะทำการ สร้างตาราง user นะครับ เห็นไหมฮะ สร้างตาราง user เรียบร้อยนะครับ ไปดูว่าหน้าตามันตาราง user มีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมฮะ คือในการ migration เนี่ย มันก็จะมีตาราง migration นะครับโผล่ขึ้นมา แล้วก็มีผลของ migration ก็คืออมีการสร้างตาราง user นะครับ ใน migration เนี่ยก็จะเก็บพวกเวอร์ชันนะครับ ไว้ว่าเรามีการ migration อะไรบ้างนะครับ ในที่นี้ก็จะมาก็จะจะเก็บตัว init เมื่อกี้ แล้วก็เราทำการ migration ที่ timestamp เท่าไหร่นะครับ มันก็จะเก็บไว้นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ migration เดี๋ยวค่อยลงลึกนะครับว่าเราจะสร้าง migration ลักษณะไหนอะไรยังไงนะครับนะฮะซึ่งการทำ migration เนี่ยเป็นการเหมือนเป็นการทำ versioning ของฐานข้อมูลนะฮะ เราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับว่าเฮ้ยเรา add field เนี่ยตอนไหน เราลบ field นี้ตอนไหน เราเพิ่มตารางนี้ตอนไหนนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องเสียเวลาที่จะมานั่งเขียนโปรแกรมในการในการทำนะครับ ในส่วนของ migration นะครับมันก็มี สอง วิธีนะ วิธีแรกก็คือทำ migration นะครับ ก็จะเห็นเขาเรียกว่าเป็น versioning ของฐานข้อมูลนะครับ นี่คือ migration อีกแบบหนึ่งก็คือสร้างโดยใช้ MySQL Workbench นะครับ ที่เป็น Entity Relationship Diagram นะฮะ ก็จะเป็น E R diagram นะเห็นโครงสร้างเห็นอะไรต่างๆ แต่ข้อเสียของ E R ก็คือเราไม่สามารถที่จะ control หรือว่าดูดู versioning ของฐานข้อมูลได้นะครับ เราก็ได้เห็นเพียงแค่การเชื่อมโยงของ entity นะฮะ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราเห็นการเชื่อมโยงของข้อมูลมันเชื่อมไปที่ไหนบ้าง แต่ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถที่จะรู้ว่าไอ้ versioning ของฐานข้อมูลเราเนี่ยมันมันมันเราทำไปถึงไหนละ เราเพิ่ม field อะไรบ้างตอนไหนเนี่ยนี่ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเราทำ migration เราก็จะรู้ว่าเราเพิ่ม field ตอนไหน เราลบ field ตอนไหนนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเรามองไม่เห็นว่าข้อมูลมันเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ อันนี้อาจจะต้องไปทำ E R diagram ต่างหากนะครับ ซึ่งมันก็จะมี สอง แบบนี่แหละนะครับ ที่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ โอเคครับ การ migration เนี่ยเรารู้จักเบื้องต้นกันละนะครับ เดี๋ยวตอนทำแอปพลิเคชันก็จะเห็นทีละ step นะครับ ผมก็จะพาทำเป็นลักษณะของ migration แล้วกันนะครับ ก็จะได้ฝึกในการเขียนด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ ในการ ผ่านไปนะครับในเรื่องของ Migration นะครับ ต่อไปเราจะมาทำในเรื่องของ Virtual Host กันนะครับ ในเรื่องของ Virtual Host นะครับ ก็ ตอนนี้เราเข้า นะครับ เราเข้าไปที่โปรเจกต์เราโดยพิมพ์ ยู อาร์ แอล แบบยาวเลยนะฮะ นี้ผมจะพิมพ์สั้นๆนะเพียง ผมจะพิมพ์สั้นๆแค่ Ecommerce Paypal นะฮะ .dev นะครับ แล้วก็ให้มันมาเรียก front end web index นะครับ .dev อย่างนี้นะครับ โอเคนะฮะ Ecommerce ขีด paypal dev นะครับ ก็จะให้มันไปเรียก front end web index นะครับ โอเค วิธีการก็คือเราจะเข้าไปที่ ไปแก้ไขที่ Apache นะครับ จะอยู่ใน bin นะ Apache นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ conf แล้วก็ extra นะครับ จะเห็น vhost ตัวนี้นะฮะ httpd vhost นะครับ ก็จะแก้ไข เข้าไปทำการแก้ไขนะฮะ ก็จะเห็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับ โอเค ผมก็จะทำการ เพิ่มเข้าไปใหม่แล้วกันนะครับ โอเค เพื่อความรวดเร็วนะฮะ เดี๋ยวผมจะก๊อปจากตัวนี้มานะครับ ซึ่ง แต่ละท่านก็น่าจะมีตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ก๊อปมาแล้วก็วางนะครับ ก็ ใส่เปลี่ยนเป็น server name นะครับ เมื่อกี้ผมจะใช้คำว่า Ecommerce ขีด Paypal นะครับ แล้วก็ document root นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนไปที่ Yii ทู Ecommerce Paypal แล้วก็ front end web นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ Ecommerce Paypal front end web นะครับ โอเค save Ecommerce Paypal dot dev แล้วก็ให้มันไปเรียก ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ทำงานนะครับ ยังไม่ทำงาน เราจะต้องระบุตัว คล้ายๆกับ ดี เอ็น เอส นะครับ ให้มันนะฮะ ผมจะเข้า Notepad นะครับ Notepad นะครับ คลิกขวา Run as Administrator นะครับ แล้วก็ไปเปิดไฟล์ host นะฮะ อยู่ที่ไดรฟ์ C Windows นะครับ System สามสิบสอง Driver นะครับ etc แล้วก็เลือกเป็น all file นะฮะ เราจะเห็นไฟล์ host อยู่นี่นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ผมก็จะไปเพิ่มนะครับ ไอ พี ให้มันนะครับ บอกว่าเป็น Ecommerce paypal dev โอเค ทีนี้ผมลอง refresh อีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่า doc มันจะไม่มานะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการ restart Apache นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ restart service นะครับ ให้มันโหลดเอาไฟล์ config ที่เราได้แก้ไขนะครับเข้าไป โอเค มาแล้ว ลอง refresh อีกทีนึงครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ Ecommerce paypal dev นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะทำให้การพัฒนาระบบของเรามันสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนทำ Paypal เนี่ย เราจะมีในเรื่องของการ callback ยู อาร์ แอล อะไรต่างๆนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในใน step นั้นนะครับ โอเคนะครับ ในวิดีโอนี้เราก็ได้เรียนรู้นะครับ ในเรื่องของการทำ migration นะครับ รู้จักกับ migration นะครับ แล้วก็การทำ virtual host นะครับ การทำ virtual host นะครับ โดยเราพิมพ์ใส่โดเมนสักโดเมนหนึ่งเข้าไปนะครับ โดยที่ให้มันรันอยู่ที่ local ของเรานะครับ ก็คือ ไอ พี หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ด้วยโดเมนนี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใน step ต่อไปเลยนะครับ